ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอ มาพูดคุยในเรื่อง การเลี้ยงปลานะครับ
ปั้มดูแล้วมันจะกระโดดเข้าไปในขอบโค้ง
ปลา ผมนี่ก็เลี้ยงเป็นปลาดุกนะครับ เลี้ยงมาแล้ว 4 เดือนนะครับ ก็
ล้ม
ยังไม่โตนะครับ
จังหวะนี้นะ
ปกติคนอื่นเขาเลี้ยง ก็อาจจะโตมากกว่านี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าสาเหตุหรือว่า
มาทำอะไรเย็น
ปัญหาทำไมปลาของผมจึงยังไม่โตนะ คือผมได้ จากแรกที่ผมเคยซื้อปลามานะครับ
ไม่เพราะว่าไอ้ใบไม้
ก็
ที่ฝุ่นมันลงกับใบไม้
ได้ซื้อหัวอาหารที่ดีนะฮะที่มีโปรตีนมา พอ ซื้อมาแล้วมัน
ล่าไม้พอมีสายยางหน่อยไหม
รอบแรกมันหมด ผมก็เลยคิดจะไปลดต้นทุน แล้วก็ เลยไปซื้อหัวอาหารตามร้าน ทั่วไปนะ ก็เป็นอาหารปลาที่มันไม่มีพวกโปรตีน
ล้มแล้วใช่ไหมต้นไม้
ไม่มีสารอาหารอะไรเลย มันก็เลยทำให้ผม ปลาของผมเนี่ยตัวโตช้า แล้วผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็ที่ผมมาพูดนี้ก็ได้ไปดูคนที่เขาเลี้ยงปลาแล้วก็ลงไว้ใน YouTube ผมก็ได้ไปศึกษาดู ผมก็เลยกลับมาซื้อหัวอาหารปลา ที่มันมีโปรตีน อย่างกับ ที่ผมเคยสั่งมารอบแรกที่ซื้อมาพร้อมปลาแล้วนะครับ ก็ทำให้เสียเวลาไปนะครับ จาก ที่จะ ตัวโตให้มันสมระยะเวลา ก็เลยเป็นเสียเวลา เลี้ยงเสีย ทั้งอาหาร ที่ไม่มีคุณภาพ ผมก็เลยตัดสินใจกลับไปซื้อหัวอาหารที่มันมีคุณภาพมีโปรตีน มาให้ ปลาของเรา ก็ถ้าผมพูด อะไรติดๆขัดๆก็
กำลัง
ขออภัยนะครับก็พูดไม่เก่ง
วัดดวง
ผมก็ได้ศึกษาได้อะไรตามที่พวกพี่ๆ เขาได้ เลี้ยงแล้วก็ลงไว้ใน YouTube ก็ขอบคุณนะครับที่ ทำคลิปดีๆมาให้ คนที่หัดเลี้ยงปลาใหม่เนี่ย ได้ศึกษาลองผิดลองถูก นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ
อาหารที่รัก
แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงนะครับ
เฮ้ย
ก็อยากให้ คนที่หัดเลี้ยงใหม่เหมือนผมเนี่ย
ดาบทับทิมลงไป ดาบทับทิม
ดาบทับทิมเหรอ
ซื้อ
ดาบ
อาหารที่มันดีเลยนะครับ มันอาจจะแพงกว่ากันไม่เยอะนะครับ ก็ เราก็ผมว่าแล้วก็มันจะได้ประหยัด ระยะเวลาการเลี้ยงปลาของเราไปด้วยนะครับ ช่วงแรกๆผมซื้อมาเลี้ยงนี่ก็
ไป
ได้หัวอาหาร
ปิดน้ำให้พ่อเลยก็ได้
ผมก็ซื้อจากหัวอาหารจากที่ผมไปซื้อปลา เขาก็ แนะนำให้เอาหัวอาหารที่มันมีโปรตีน 1 เดือนแรกเนี่ย โตไวนะครับ แล้วทีนี้ผมก็คิดว่า ลดต้นทุนสักหน่อยลองไปซื้อ เลี้ยงมา2 เดือน ตัวไม่ขึ้นไม่โตขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับผมเลยก็กลับมาซื้อ หัวอาหารที่มันมี โปรตีน มันชื่อ ยี่ห้อน่าจะไฮเกรดนะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับใครที่หัดเลี้ยงปลาใหม่ ผมได้เลี้ยงแล้วก็ได้ศึกษาผมก็พอจะรู้แล้ว ได้เจอกับสาเหตุนั่นสาเหตุนี่ผมก็เลย พอ ถ้าได้เลี้ยงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผม ก็ น่าจะมีข้อผิดพลาดน้อยลงนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่หัดเลี้ยงปลาใหม่ๆสู้ๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ